ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับนิ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มี1 item นะคะที่เป็น my favorite ของนิ้งนะคะ ตอนนี้มาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ นั่นก็คือ item เกี่ยวกับผมนั่นเองค่ะ เห็นผมสวยๆแบบนี้นะคะ ใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ใครอยากรู้นะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
และนี่ค่ะเป็น My Favorite ไดร์เป่าผมของนิ้งในปีนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้านี่เลยค่ะเลอซาช่าไบโอเซรามิกนะคะ เจ้าน้องคนนี้เนี่ยเล่าให้ฟังก่อนว่าเขาเนี่ยมีโมเมนตัมที่สมดุลนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่เมื่อยมือในขณะใช้งานนะคะ ด้วยความที่เขาดีไซน์ออกแบบมาอย่างดีเนี่ยทำให้ผมเราเนี่ยแห้งเร็วไม่ทำลายเส้นผมเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่แสบร้อนหนังศีรษะด้วย เพราะว่าเวลาเราใช้ความร้อนที่พอดีเนี่ยผมของเราก็จะไม่แห้งเสียนะคะ ตัวนี้พอเป่าเสร็จเนี่ยผมก็จะไม่ชื้นด้วยนะคะ รู้สึกว่าคู่ควรและคุ้มค่าแก่การครอบครองมากๆเลยค่ะ นิ้ง happy
ค่ะนี่นะคะนิ้งก็ไดร์ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ผมนุ่มลื่นมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้หนังศีรษะนิ้งไม่ร้อนเลยนะคะ นิ้งชอบตรงนี้มากๆเลยนะคะ ถามว่านิ้งซื้อไดร์ที่ไหนนะคะ นิ้งซื้อตามเซ็นทรัลนะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถไปหาดูได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ นิ้งขอตัวไปข้างนอกก่อนนะคะ บ๊ายบาย